สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี หลาวอิง มื้อนี้สิมีเรื่องเล่ามาคุยกับเรื่องของอีหล่าอีกนั่นล่ะครับพี่น้อง ไปเห็นบอครับมื้อนี้เกิดหยังขึ้น อยู่บ้านอีหล่า ไปได้ไปเบิ่งบอครับพี่น้อง ผมเห็นเอ่อ ผมดีใจสุดๆครับพี่น้อง ดีใจสุดยอดเลยแบบ เว้าบ่จักสิเว้าจังใดดีนะครับพี่น้อง ในความฮักของ พ่อพ่อแม่แม่แม้แต่เนี่ย ที่ว่าอีหล่ามื้อนี้อีหล่าก็ไปตลาดนัดเนาะตลาดในตลาดเปิดใหม่ใกล้ๆบ้านอีหล่าน่ะก็บ่ห่างเท่าใดอยู่ข้างๆบ้านของไอ้ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆตรงทางเลี้ยวอะล่ะตรงทางเลี้ยวไปบ้านอีหล่านะครับพี่น้องไผเคยไปสิฮู้ครับพี่น้องมองนั่นล่ะครับพี่น้องเขาเฮ็ดตลาดใหม่ครับพี่น้องตลาดใหม่อีหล่ามื้อนี้ก็ว่างพอดีเนาะ อีหล่าก็ว่างพอดีอีหล่าก็เลยเดินไปเล่นตลาดครับพี่น้อง งงอีหยังหูบ่ครับพี่น้อง อีหล่าไปได้ย่างไปแป๊บเดียวแค่นั้นล่ะพี่น้องทุกคน หนึ่งมาขอถ่ายรูปสองเอาของให้อีหล่า โดยที่อีหล่าบ่ต้องซื้อพอย่างพี่น้อง <laughs> มีพอเอกซื้อป่าอยู่หนึ่งครับพี่น้องซื้อป่าก็มีผักเอาเบิ่งนี่ครับพี่น้องซื้อแล้วก็ต้นไม้ นี่นะครับพี่น้องมาจากไส มาจากความฮักความแพงของอีหล่าที่ เอฟ ซี ฮักแพงอีหล่านะครับพี่น้อง คือคนมันแบบว่าจังใดมันน่าฮักเนาะครับพี่น้องเนาะไผเห็นก็ฮัก แม้แต่คนนี่กับคนในบ้านนะครับพี่น้องบ้านๆนี่อยู่นำกันนะครับพี่น้องแต่ก็ บ่มีว่าสิขายเลยครับพี่น้องให้อีหล่าฟรีๆ ให้อีหล่าไปกิน โอ้ยผมเห็นแล้วผมภูมิใจครับพี่น้องภูมิใจกับอีหล่าที่ได้แบบได้โด่งได้ดังมีชื่อเสียง นี่แหละครับพี่น้องก็ว่าคนสิดังคนสิเด่นเนี่ยเบิ่งเบิ่งบ่องไหนครับคนเบิ่งอยู่คนไกลๆครับพี่น้องในหมู่บ้านน่ะนะนั่นแหละคือครูสลาบอกครับพี่น้องแต่ผลสุดท้ายคนในหมู่บ้านเนี่ยฮัก ฮักอีหล่าอีหลีครับพี่น้องฮักสุกคนฮัก เพราะว่าอย่างมันมีหลายอย่างที่ให้ฮักอีหล่าก็ดึงความเจริญดึงดึงเงินดึงทองเข้ามาสร้างวัดสร้างโรงเรียนสิเออตกเออในโรงเรียนเอาเงินค่าหยังหลายๆอย่างที่อีหล่าซอยเนาะครับพี่น้องทุกคนก็เห็นดีความดีของอีหล่า ที่ความดีก็บ่บ่อีหล่าบ่ลืมนะครับบ่เว้าง่ายๆก็คือบ่ลืมบ้านเจ้าของนะครับพี่น้องที่ได้มาอยู่ถึงอีหล่าบ่ได้เกิดที่หม่องนี่แต่อีหล่าก็มาได้อยู่หม่องนี้ก็อีหล่าก็สนับสนุนซอยทุกอย่างครับพี่น้อง มาล่ำไปแต่ละเทื่อในอีหล่าบ่เอาพ่อบาทครับพี่น้องอีหล่าบ่เอาเลยครับพี่น้องหักจ่ายนั่นจ่ายนี่แล้วเหลือ อีหล่าให้ทั้งวัดทั้งโรงเรียนทั้งหยังหมดนี่นะครับพี่น้อง ก็คือพ่อพ่อแม่แม่อยู่แถวนั้นก็เลยหัก หักภูมิใจนำอีหล่านั่นแหละครับพี่น้องก็เห็นอีหล่ามาก็ฮักนั่นแหละครับพี่น้องก็กลายเป็นว่าตลาดนี่ มันจักสิว่าจังไดครับ คนในตลาดอะมีแต่ขอถ่ายรูปมีแต่ขอของให้ซุคนน่ะโลดครับพี่น้อง นี่ล่ะไผๆก็อยากสิว่าเออได้ร้านจะได้ขายดีว่าซั่น <laughs> คือคือเขาคิดกันจังใดครับพี่น้อง คิดคือผมบ่ครับพี่น้อง ผมก็คิดว่าอีหล่านี่ก็คือแบบทำนองว่ามันบ่แม่นคือคนธรรมดาทั่วไปคือเฮาหั่นล่ะครับพี่น้อง แต่กลายว่าเป็นคนพิเศษที่แบบว่า ดึงดูดดึงดึงดูด เอ เอฟ ซี ดึงดูดพ่อๆแม่ๆที่อยู่ในนั้นน่ะให้ฮักให้แพงให้เข้ามาใกล้ชิดก็เป็นเพราะหยังพี่น้อง เป็นเพราะอีหล่าเฮ็ดโตของอีหล่าเองนะครับพี่น้องก็อีหล่าเฮ็ดโตแบบที่เห็นๆที่เฮาเห็นๆนะครับบ้านๆเห็นบ่ครับพี่น้องก็มันย่างตลาดสิโดยที่บ่ได้ซีเรียสว่าเจ้าของมีเจ้าของดังเจ้าของเด่นก็มาย่างตลาดใส่เสื้อแบบธรรมดาธรรมดามาย่างสิคนก็เลยแบบฮักนะครับพี่น้องเพราะความน่าฮักของอีหล่านั่นแหละครับพี่น้องคนก็เลยฮักแพงกันนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ที่ว่าเมื่อคืนน่ะมีงานเมื่อคืนน่ะเบิ่งนะครับพี่น้องหน้าเวทีเห็นบ่ครับพี่น้องโอ้ยตอนแรกอ่ะคือก็ว่าแบบเอาง่ายๆอ่ะหม้องสระบุรีเมื่อคืนเนี่ยเนาะคิดว่าตอนแรกคิดว่าสิบ่คนบ่หลายดอกครับพี่น้องแต่สุดท้ายฝั่งกรุงเทพก็ไปหลายอยู่ครับ เอฟ ซี ฝั่งกรุงเทพกับทำนองเอาไปส่งอีหล่านะครับผมมีผมเนี่ยแหละบ่ได้ไปครับพี่น้องบ่ได้ไปส่งกับเขาก็ก็ไปส่งอีหล่ากลับอีสานนะว่าซั่นเนาะนั่นแหละครับพี่น้องก็มี เอฟ ซี ไปหลายแล้วก็คนหน้าเวทีก็มาแบบดีใจอะครับพี่น้องเวลาบอสโจประกาศจังซี่ทุกคนฮ้องแบบตบมือให้ความให้กำลังใจจังซี่คือทุกคนแบบฮ้องแบบ คือความรู้สึกว่าแบบ เห็นนักร้องคนนึงแบบบ้านๆซื่อๆจังซี่มันเป็นแบบว่าเห็นแล้วภูมิใจอะครับพี่น้องตบมือให้แน่ก็แบบให้เงินแน่จังซี่เนาะครับส่วนเงินเนี่ยบ่ขาดครับพี่น้องเงินเนี่ยคือเก่าไปหม้องใดก็ให้คือเก่า <laughs> นี่แหละครับพี่น้องก็ความฮักนั่นแหละครับพี่น้องให้เพราะหยังเพราะความฮักกันนั่นแหละครับพี่น้อง ทุกคนฮู้ว่าอีหล่าได้มีมีแล้วแต่ก็ทุกคนก็ให้เบิ่งนี่ครับพี่น้องให้บ่แม่นให้น้อยๆเด้ครับพี่น้องให้เป็นพันห้าร้อยจังซี่แล้วก็แบ่งร้อยจักว่าเจ้าของสิมีกินหรือบ่บ่ฮู้ทุกคนให้นั่นแหละครับพี่น้องเห็นน่ะเพราะอย่างเพราะความฮักนั่นแหละครับพี่น้องเนาะนี่แหละเห็นบ่ครับพี่น้องเว้าไปแล้วก็มีหลายๆเรื่องครับพี่น้องที่เกิดขึ้นกับคนในวงนี่เห็นบ่ครับพี่พี่น้องคนหลายวงไอ้ในวงนี่เฮ็ดให้คนในวงนี่แบบว่าได้มีบ้านมีซองแบบจากที่บ้านทรุดโทรมก็ได้ตกแต่งบ้าน เป็นเพราะหยังครับเพราะอีหล่าก็คือถ่ายคลิปอีหล่านั่นแหละครับพี่น้องคนในวงถ่ายคลิปอีหล่าแล้วได้มีเงินไป สร้างบ้านสร้างหยังตกแต่งบ้านแต่ละคนนี่เบิ่งเด้อครับพี่น้องได้ซื้อของเข้าบ้านไผมีบ้านแล้วก็ได้ซื้อของเข้าบ้านเนี่ย นี่แหละครับพี่น้องอีหล่านี่รับคือเว้าง่ายๆอ่ะซอยคนหลายอย่างครับพี่น้องเอาง่ายๆเมื่อคืนนี่ที่เขาบอกว่าปกติแล้วอ่ะคนที่มาขายของอ่ะอยู่ตลาดไอ้อยู่งานเมื่อคืนเนี่ยก็บอกว่าขายบ่ได้ครับพี่น้องขายยากบ่มีคนซื้อเพราะคนบ่มาเบิ่งสิแต่กลายว่าเมื่อคืนเนี่ย คนมาขายก็หลายครับพี่น้องคนมาขายก็หลายแล้วคนมางานหลายแหละครับพี่น้องโอ้ยเขาขายดีนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนขายดีขายดีเพราะหยังเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละครับพี่น้อง เพราะว่าหยังทุกคนมาเบิ่งอีหล่าพอหิวก็ออกไปหากินนั่นแหละครับพี่น้อง ทุกคนก็เลยกลายว่าร้านค้าน่ะมันก็ขายดีนี่แหละครับพี่น้องก็เว้าง่ายๆก็ตามที่แม่ค้าเว้านั่นแหละครับพี่น้องก็ขายดีเฉพาะวันอีหล่ามาล่ะเพราะว่ามีคนมาเบิ่งสิเพราะวันอื่นก็คนหน่อยคนบ่ค่อยมาคนก็ถามเบิ่งอีหล่าสิก็เลยกลายเป็นว่ามื้อคืนเนี่ยหลายแน่น แน่นคักครับพี่น้องเนาะ ก็ตกลงกับมื้อนี้ก็อีหล่าก็อยู่บ้านเนาะของขวัญหนึ่งคันรถยังบ่เห็นครับพี่น้อง มื้ออื่นผมว่าเห็นแท้ ถ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้องไปติดตามถ้าเบิ่งรถถ้าเบิ่งอีหล่ามื้ออื่นเนี่ยของขวัญหนึ่งหนึ่งหนึ่งคันรถเนี่ยสิเป็นรถหยังเห็นแม่เพิ่นสิเอามาให้นะครับพี่น้องผมเชื่อว่ามื้ออื่นต้องได้เพราะหยังครับพี่น้องเพราะว่าตั้งแต่มื้ออื่นอีกอ่ะอีหล่าสิบ่ว่างเลยครับ ยาวถึงสิ้นเดือนเลยครับพี่น้องบ่ว่างเลย แล้วก็ออกไปเล่นฟังไอ้ ฟังไอ้สารคามฟังปุ่นอีก ไปทั้งเลยทั้งหนองคายสินะพี่น้องก็อีหล่าก็สิบ่ว่างบ่ได้กลับบ้านอีกหลายมื้อครับพี่น้องก็เลยคิดว่ามื้ออื่น แม่เพิ่นต้องเอาของขวัญ หนึ่งคันรถมาให้อีหล่าแท้ จังได้ก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามครับพี่น้องจังแล้วก็อย่าลืมมาติดตามผมนำเลยครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล คอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์แน่แล้วก็ โฆษณาบ่ต้อง ฝากขอเบิ่งหน่อยเด้อครับพี่น้องอย่ากดข้ามมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็อยากเว้าอยากคุยกับ เอฟ ซี อยากคุยกับเรื่องเล่าของอีหล่านะครับพี่น้องให้พี่น้องฟังได้จังไดก็คอยติดตามได้เด้อมื้อนี้ก็สวัสดีครับ